ประหยัดกว่าป้ายแดงเกือบ สอง ล้าน Mercedes-Benz C สามร้อย E Minor Change ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ย้ำว่าเป็น Minor Change แล้วคือเป็นตัวใหม่เป็น C สามร้อย E Plug-in ออกห้างเนี่ยเกือบ สาม ล้าน วันนี้อยู่กับเรานะครับ ถูกที่สุดคุ้มค่าเร้าใจที่สุดในตลาดนะครับ จัดไป แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หมื่นหกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง เงินเดือน สามหมื่น กว่าคุณเป็นเจ้าของ Mercedes-Benz คันนี้ได้แล้ว ภายนอกจะได้เป็นสีดำแบบนี้เลย จะได้เป็นตัว Vanguard ไฟหน้า แอล อี ดี Daytime Running Light ล้อลายนี้เลย พร้อมยางปี ยี่สิบสาม จะเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ อี คิว Power แล้ว มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างแบบนี้ คันนี้นะครับ ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้า แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยใหม่แล้ว จะเป็นพวงมาลัยทรงนี้นะครับ พร้อมกับ Paddle Shift เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโล เกียร์คอ ปุ่มสตาร์ท แอร์เป็นแอร์ออโต้แยกซ้ายขวาพร้อมปุ่มควบคุมนะครับ มีจอกลางเป็นตัวใหม่จอใหญ่แบบนี้แล้ว พร้อมกับกล้องที่นั่งด้านหลังนะครับ มีม่านหลัง มีที่เท้าแขน พร้อมที่วางแก้ว มีแอร์หลังด้วย สะดวกสบาย มาดูด้านหลังกันบ้างนี่ไฟท้ายตัวใหม่แล้วเป็นแบบนี้ ฝาท้ายคันนี้ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยออปชั่นเต็ม แล้วก็อุปกรณ์ผมมีให้ครบนะครับ เป็นสายชาร์จของเบนซ์แท้ สามารถวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ประมาณ สามสิบ กว่ากิโลถึง สี่สิบ กิโล ประหยัดมากใช้งานในชีวิตประจำวันได้ง่าย แล้ววันนี้ราคาไม่แพงแล้ว ใครที่สนใจมีงบประมาณนี้จัดไปเลยนะครับ แปดเก้าเก้า นะครับ ตามที่ผมแจ้งไป สนใจโทรมาได้เลยเบอร์โทรเบอร์เดิมนะครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดรถดีๆของเราฝากติดตามอีก สาม ช่องทางข้างล่างนี้ด้วย วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ